นิทานเสียง by คุณป้า เรื่อง สาวน้อยแม่บ้านมือทอง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสาวน้อยคนหนึ่ง เธออาศัยอยู่กับคุณตาและคุณยายในบ้านชานเมือง คุณตาและคุณยายของเธอเคยทำงานเป็นพ่อบ้านและแม่ครัวอยู่กับครอบครัวขุนนางตระกูลหนึ่ง แต่ว่าขุนนางตระกูลนี้ขูดรีดภาษีจากชาวบ้าน เมื่อพระราชาทราบเรื่องจึงตัดสินความผิดให้ยึดทรัพย์ และเนรเทศครอบครัวขุนนางออกนอกดินแดน คนรับใช้ในบ้านขุนนางต้องพากันแยกย้ายกระจัดกระจาย ทำให้คุณตาและคุณยายต้องพาสาวน้อยมาอาศัยอยู่ที่บ้านชานเมือง สาวน้อยได้รับการถ่ายทอดวิชาดูแลบ้าน และการทำอาหารจากคุณตาและคุณยาย เธอเป็นคนฉลาดและเรียนรู้ได้เร็ว จึงสามารถรับความรู้ทุกอย่างที่ได้รับการถ่ายทอดมาได้ เมื่อเวลาผ่านไป เพราะความชราทำให้คุณตาและคุณยายออกไปทำงานข้างนอกได้ไม่สะดวก สาวน้อยจึงตัดสินใจออกไปทำงานหาเงินมาดูแลคุณตาและคุณยาย เธอเข้าไปในเมืองและพบกับประกาศว่า บ้านคหบดีหลังหนึ่งต้องการหญิงรับใช้ สาวน้อยจึงลองไปสมัครงานดู หัวหน้าแม่บ้านรับสาวน้อยเข้ามาทำงาน เธอมีหน้าที่รับใช้ลูกสาวคหบดี สาวน้อยเก็บกวาดห้องของลูกสาวคหบดีอย่างพิถีพิถัน จนห้องสดใสเป็นประกาย ลูกสาวคหบดีถูกใจการทำงานของสาวน้อยมาก จึงให้เธอมาติดตามเป็นคนรับใช้ส่วนตัว สาวน้อยจึงได้รับเงินค่าจ้างเพิ่มด้วย แต่ตำแหน่งนี้มีหญิงรับใช้ที่ทำงานอยู่ก่อนหน้าต้องการจะได้ และเมื่อรู้ว่าสาวน้อยได้รับตำแหน่งนี้ก็รู้สึกไม่พอใจ วันหนึ่ง ลูกสาวคหบดีต้องไปงานเลี้ยงน้ำชา เลยให้สาวน้อยนำชุดที่สั่งตัดใหม่มาให้ ปรากฏว่าชุดกระโปรงนั้นมีรอยฉีกขาด ลูกสาวคหบดีโมโหมากจึงตำหนิสาวน้อย กระโปรงที่ขาดนี้เป็นฝีมือของหญิงรับใช้ ผู้ซึ่งอิจฉาสาวน้อย เธอต้องการให้สาวน้อยทำงานผิดพลาดและโดนไล่ออก สาวน้อยมองดูชุดกระโปรง แล้วจึงลงมือใช้เศษผ้าที่เหลือจากการตัดเย็บ มาประดิษฐ์เป็นดอกไม้ผ้า เย็บติดกับชุด ปิดบังรอยขาดเอาไว้ เธอประดิษฐ์ดอกไม้ผ้าได้ประณีตมาก จนกระโปรงงดงามมากกว่าเดิมเสียอีก ในงานเลี้ยงน้ำชา ลูกสาวคหบดีได้รับคำชมเรื่องชุดกระโปรงที่ประดับดอกไม้ผ้าได้งดงาม ทำให้เธอได้หน้าไม่น้อย เมื่อกลับมา เธอจึงตกรางวัลให้สาวน้อยด้วยความพึงพอใจ ทำให้หญิงรับใช้ขี้อิจฉารู้สึกเคียดแค้นสาวน้อยยิ่งกว่าเดิม ในเวลาต่อมา ถึงคราวที่ลูกสาวคหบดีต้องจัดงานเลี้ยงน้ำชาบ้าง เธอจึงให้สาวน้อยช่วยเตรียมงาน สาวน้อยได้เตรียมเค้ก5ชั้น ที่ใช้ครีมตกแต่งเป็นดอกไม้อย่างสวยงาม เมื่อลูกสาวคหบดีเห็นเค้กก็รู้สึกพอใจมาก กล่าวชมสาวน้อยไม่หยุด คืนนั้น หญิงรับใช้ขี้อิจฉาได้เข้ามาทำลายเค้กของสาวน้อย ในตอนเช้า เมื่อลูกสาวคหบดีทราบเรื่องก็โมโหมาก งานเลี้ยงน้ำชาของเธอต้องพังแน่ๆ สาวน้อยปลอบลูกสาวคหบดีให้ใจเย็นๆ งานเลี้ยงน้ำชามีตอนบ่ายยังพอมีเวลา แต่ว่าสาวน้อยคงไม่สามารถทำเค้กดอกไม้5ชั้นนี้ได้ทันก่อนบ่ายนี้แน่นอน ดังนั้น สาวน้อยจึงอบคัพเค้กเล็กๆ โดยแค่ปาดครีมบนคัพเค้กเท่านั้น ไม่ได้แต่งหน้าใดๆ และปั้นน้ำตาลเป็นรูปดอกไม้และผีเสื้อจำนวนมาก เมื่อถึงเวลางานเลี้ยงน้ำชา สาวน้อยได้แนะนำให้แขกในงานเลี้ยงได้ตกแต่งคัพเค้กของตนเองด้วยน้ำตาลปั้นที่เธอเตรียมไว้ให้ สร้างความประทับใจให้บรรดาแขกในงานเลี้ยงน้ำชาเป็นอย่างมาก ลูกสาวคหบดีจึงได้รับคำชื่นชมไม่หยุด เนื่องจากจัดงานเลี้ยงน้ำชาด้วยรูปแบบใหม่ สนุกและไม่ซ้ำซากจำเจ ด้วยเพราะได้หน้าครั้งใหญ่ ลูกสาวคหบดีจึงตกรางวัลให้กับสาวน้อยเป็นจำนวนมาก สาวน้อยรู้สึกสงสัยกับเหตุการณ์ร้ายๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัวเธอในระยะนี้ ต่อมาไม่นาน หญิงรับใช้ขี้อิจฉาได้ขโมยเอาแหวนของลูกสาวคหบดีมา เพื่อเอาไปซ่อนในห้องพักของสาวน้อย หวังจะใส่ร้ายให้เธอโดนไล่ออก แต่สาวน้อยสามารถจับหญิงรับใช้ขี้อิจฉาได้คาหนังคาเขา เธอสงสัยหญิงรับใช้ขี้อิจฉามานานแล้ว แต่ไม่มีหลักฐาน ลูกสาวคหบดีจึงได้ไล่หญิงรับใช้ขี้อิจฉาออกจากบ้านไป สาวน้อยได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าแม่บ้าน เธอได้พาคุณตากับคุณยายมาอยู่ในบ้านที่ใกล้กับบ้านของคหบดี เพื่อดูแลท่านทั้งสองได้ง่ายๆ และสาวน้อยก็ได้สร้างตำนานแม่บ้านมือทองอีกหลายเรื่อง จนเป็นที่กล่าวขานในเมืองนั้นอีกนานแสนนาน